ก็ยังคงมีมือใหม่หลายคนนะครับ ที่หัดทำขนมครกหรือเพิ่งเริ่มทำนะครับ ยังคงทำขนมครกไม่อยู่นะครับ เป็นเพราะว่าไฟที่เราใช้นะครับ มันแรงเกินไปกันเพื่อนนะ มาครับเดี๋ยววันนี้นะครับลุงตู่จะมาแนะนำให้ดูนะครับว่าไฟที่ต้องใช้นะครับสำหรับมือใหม่ต้องใช้ไฟประมาณไหนครับมาดูกันนะ ไฟที่จะใช้ทำขนมครกนะครับนี่ครับต้องเป็นไฟขนาดนี้พอนะครับ แค่นี้พออ่อนๆแค่นี้พอ ถ้าหัวไม่ขีดพอไหมครับแบบนี้อย่าให้แรงกว่านี้นะครับมือใหม่นะครับ เพราะถ้าว่าใช้แรงกว่านี้นะครับขนมครกมันจะไหม้นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าเรายังขึ้นไม่ทันนะครับ เรายังกะ เวลาไม่ถูกนะครับว่าขนมครกจะสุกตอนไหนนะครับจะใช้เวลานานแค่ไหนในการไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่ใช้ไฟอ่อนไปก่อนครับ ใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะครับ จนคล่องชำนาญแล้วครับ เราก็ค่อยๆปรับไฟได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่คือไฟที่ต้องใช้ทำขนมครกนะครับ สำคัญมากนะครับ ไฟตอนนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ มันจะไหม้นะครับเพื่อนนะ และดูตามในคลิปนะครับ แล้วก็ไปทำตามได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้พวกเราออกมาดีออกมาสวยนะครับ ควรจะต้องใช้ไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะมีอาชีพขนมนะครับ ทักมาเลยครับลุงตู่มีคอร์สสอนให้นะครับเพื่อนนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ